ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์นักศึกษาทุกท่านค่ะ ชื่อเสาวนี สอนอาจค่ะ เป็นข้าราชการบำนาญพยาบาล จบอริยปัญญาตรี สาขาแพทย์วิถีธรรม ตอนนี้เป็นนักศึกษาอริยปัญญาโทตามสเต็ปค่ะ วันนี้จะมาขออนุญาตส่งการบ้านนะคะ จะขอ ส่งเกี่ยวกับเรื่องสภาวธรรมนะคะ แล้วก็การทำน้ำ จุลินทรีย์ต่างๆ แล้วก็การแบ่งปันนะคะ จากการที่เราได้รู้จักแล้วก็เรียนรู้แพทย์วิถีธรรม 15 ปีนะคะนำไปใช้ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองไกลจากแพทย์วิถีธรรมเลยนะคะ ได้นำมาใช้ตลอดเลย ยิ่งคำพูดของอาจารย์ที่อยู่ในบททบทวนธรรมนั้น สิ่งที่เราเอานำมาทำเป็นพื้นฐานของหัวใจของตัวเราก็คือคำพูดที่ว่า สิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมา ไม่มีสิ่งใดที่เราได้รับโดยที่เราไม่เคยทำมา แล้วก็ภายใต้ความพอเพียงของแพทย์วิถีธรรมนั้น ทำให้เราได้ทำหน้าที่แต่ละสิ่งแต่ละอย่าง ให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดนะคะ เท่าที่เราจะพึงทำได้ ให้โลกและเราได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะจบดับไปนะคะ ทำให้เราเกิดการทำดีเต็มที่ เหนื่อยเต็มที่ สุขเต็มที่ ไม่มีอะไรคาใจ ไม่เอาอะไร คือสุดยอดแห่งความอิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใส นี่คือตัวที่เอามาทำเป็นให้เป็นหัวใจ ให้เป็นเนื้อ ให้เป็นชีวิตของตัวเองนะคะ ในขณะเดียวกันที่ตอนนี้ก็เป็นเทศกาลของการให้นะคะ แบ่งปันในทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ วันส่งการบ้านนะคะ เดือนหนึ่งจะมีประมาณ 8 วันนะคะ ใน 8 วันนี้ทำให้เราได้มีอิสระนะคะ ในการทำสิ่งที่อยากจะทำได้เกือบทั้งวัน แต่วันที่ยังไม่เต็มที่ก็คือวันที่ต้องส่งการบ้าน ต้องมานั่งหน้าจอ เข้าใจเลยค่ะว่าบางท่านมานั่งตั้งแต่เช้าเลย บ่ายถึงได้ส่งการบ้าน วันนี้เราตั้งใจตั้งแต่เช้าเลยจะได้รีบทำงานนะคะ เพราะว่านะคะ จากการที่เราเกษียณอายุราชการแล้วเราได้ขอรับของที่ระลึกนะคะ 100 กว่าชิ้นเกือบ 200 ชิ้นนะคะ เราแบ่งปันมาตั้งแต่วันที่เราเกษียณนะคะ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่หมดนะคะ บางอย่างเราไปให้ท่านเลือกนะคะ เอาหลายๆชิ้นก็ได้ เราจะได้ ผลักภาระออกไปจากตัวเราสักทีนึงนะคะ ก็ยังมีเยอะอยู่นะคะ วันนี้เราจะกวาดออกมานะคะ จะมาจัดสรรปันส่วนให้หลายๆท่านได้เลือกแล้วก็นำไปใช้นะคะ ของใช้จุกจิกบ้างนะคะ เสื้อผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายต่างๆบ้าง ผ้าไหมบ้าง ผ้าพันคอบ้างเยอะแยะนะคะ บางอย่างก็เป็นลักษณะว่า สมบัติบ้านะคะสมบัติบ้าที่เรารู้สึกว่าเป็นสมบัติบ้าแต่อาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆท่านยังใช้อยู่เหมือนที่เราเคยเป็นมาก่อนนะคะก็อยากจะจัดสรรปันส่วนพยายามที่จะเอาออกให้มากที่สุดตั้งใจว่า ภายในเดือนนี้นะคะก่อนปีใหม่นี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้ให้คนอื่นไม่ได้ด่าเราตามหลังนะคะว่าสมบัติอะไรเยอะแยะนะคะจะพยายามเข้าสู่ถึงจุดนี้ให้ได้นะคะ แล้วก็ สิ่งที่จะทำ หน้าที่ มากที่สุดตอนนี้ก็คือการเอาออกนะคะให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะในตอนนี้ ส่วนการทำน้ำหมักนั้นจุลินทรีย์นั้นการใช้ส่วนตัวนี้ก็ใช้น้อยอยู่แล้วนะคะทำขึ้นมาก็ใช้น้อยใช้น้อยมากนะคะรู้สึกว่า เขาจะไม่ได้ใช้เยอะเลยค่ะจากที่เราทำจาก เนื้อของผลไม้ที่เราทำอาจารย์หมอกันดาบอกว่าคนอะไรไม่เอาเปลือกด้วย <laughs> เอาแต่เนื้อที่เหมือนเรากินเลยก็เลยว่าคนแบบนี้แหละ ก็หนูไปจับเปลือกเขาหนูคันน่ะหนูมันถูกขนเขาปากน่ะหนูก็จะเอามาใช้เป็นสบู่ก็เลยไม่กล้าที่จะเอาเปลือกเขาด้วยก็เอาเหมือนที่เรากินนั่นแหละทำนะคะก็ใช้ก็สมกับที่เราทำนะคะใช้นิดเดียวก็พอนะคะไม่ได้ใช้เยอะเลยนะคะน้ำที่หอมๆทำจากน้ำตาลแล้วก็ผลไม้แต่กลับกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนใส่น้ำผึ้งนะคะในความรู้สึกทำใช้ไปด้วยก็มีความสุขไปด้วยนะคะก็จะไปเน้นการทำน้ำหมักจุลินทรีย์น้ำหมักปุ๋ยนะคะเพื่อที่จะใช้กับพืชผักสวนครัวมากกว่านะคะตอนนี้ก็ทำไว้เยอะนะคะ บางอัน บางโอ่งนะคะใส่โอ่ง เขาเรียกโอ่งอะไรโอ่งมังกรไว้นะคะบางโอ่งเป็นปีนะคะก็ทยอยนำออกไปใช้บางทีก็ไม่กล้าใช้เยอะกลัวต้นไม้จะตายนะคะก็พยายามที่จะใช้อย่างเจือจางนะคะก็ลองผิดลองถูกก็ดูไปด้วยนะคะเมื่อเช้านี้ มีดูย้อนหลังไปที่พูดว่ามีหนอนขึ้นนะคะตัวเองเคยเอาไปรดน้ำโดยที่มีหนอนขึ้นปรากฏว่ามีมดขึ้นมาเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะเกิดปัญหาแต่ว่าบางโอ่งก็ยังเป็นหนอนอยู่รอมาเป็นปีเขาก็ยังกระดุกกระดิกอยู่นะคะก็ไม่กล้าทำอะไรกับเขา <laughs> ก็อาจจะได้เชิญเขาไปอยู่ที่จุดอื่นที่ไม่อยู่กับน้ำหมักของเราเราจะได้ใช้น้ำหมักนะคะก็ขออนุญาตส่งการบ้านครูเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ พี่เสาวนีเกษียณมากี่ปีแล้วคะ
เกษียณมา3 ปีแล้วค่ะ
3 ปีนะคะ ของที่มอบให้หลังเกษียณยังไม่หมดนะคะ
ยังไม่หมดค่ะ
เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วก็เนี่ยเป็นความตั้งใจพี่เสาวนีจะแบ่งปันละหาเวลาแบ่งปันนะคะ หาเวลาที่จะมาจัดสรรแกะกล่องแบ่งปันค่ะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้พี่น้องจิตอาสาของเราหลายๆท่านก็จะ มีสภาวะนี้คล้ายๆกันอยู่นะคะ ว่าของในบ้านทำไมพอถึงตอนนี้มันเยอะแยะไปหมดเลย ตอนไปเจอมันอ่ะรู้สึกว่ามันน่าจะเก็บไว้นะมันน่าจะมีไว้นะอย่างนี้นะคะ ถึงตอนนี้แล้วถึงเทศกาลแบ่งปันค่ะอนุโมทนาด้วยค่ะ เชิญดร.ผุษดีค่ะ
ค่ะ เจงขออนุญาตค่ะ จะบอกว่าช่วงเวลาของการจัดสรรออกเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาเจอกิเลสจริงๆเลยนะคะ มันจะมีของบางประเภทที่แบบว่า เราก็ไม่ได้ใช้หรอก แต่เป็นคนคนนี้ให้ บางประเภทที่มันเป็นเหตุการณ์นี้ เราก็จะรู้สึกเลย อ้อ เรายังมีติดอะไรบางอย่างอยู่ มันจะเจออะค่ะ คือมันจะมีของ คือกว่าจะแต่ละรอบเนี่ย ก็จะมีของที่ออกได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็จะมีส่วนที่แบบว่าขอเก็บไว้ก่อน
จะคืน
นะคะ มันทำหลายรอบมากค่ะ แล้วมันก็จะเจอไปเรื่อยๆนะ อ๋อ เรายังมีอันนี้ อันนี้ อันนี้นะ แต่แบบมันก็ยังมีการจัดเกรดนะ มันก็ไม่สามารถแบบพึบทีเดียวไปได้อะค่ะ มันใช้เวลาเยอะ แต่ตอนนั้นเนี่ย พอเราเริ่มรู้ อ๋อ มันทำให้เราหากิเลสเราเจอ เราหาความเหลี่ยมมุมต่างๆของความ เขาเรียกอะไรนะ มันน่าจะเป็นเรื่องของสายสัมพันธ์ เรื่องของความห่วงใย เรื่องของอะไรพวกนี้ค่ะ มันจะแทรกซึมอยู่ในของต่างๆที่ได้มา ส่วนใหญ่ของที่เราซื้อเองเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรหรอกค่ะ มันไปง่ายค่ะ แต่ของที่คนอื่นให้เนี่ย มันมีหลากหลายค่ะ มันเป็นความที่โอกาสดีๆ โอกาสดีอย่างมากเลยค่ะ เราจะได้รู้ว่าเรามีเหลี่ยมมุมไหนอะค่ะ ที่จะต้องทำการ <laughs> ละล้างออกไปอะค่ะ ก็เชิญทุกท่านนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆค่ะ ในการทำเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะจริงจริงๆขอโอกาสนะคะจริงๆแล้วพี่ก้าวข้ามตัวนั้นแล้วนะคะที่ว่าใครให้หรือเทศกาลอะไรแต่มันมีปัญหาว่าคิดถึงคำพูดของอาจารย์เลยว่ามีอะไรก็ทุกข์เพราะอันนั้นตอนนี้กำลังมาแจกแจงว่าอันไหนควรใครควรจะได้รับนะคะพี่ก็เลยเป็นรวมกันทั้งหมดเลยเอาให้ไปเลือกเอาเลยค่ะอยากได้อะไรเลือกเอาเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs> เอาเยอะๆเอาเยอะๆฉันได้จะได้ออกไปสักทีจะได้หมดไปสักทีนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คงต้องเอาไปยังคิดอยู่ว่าตลาดนัดนี่จะเอาไปวางนะคะใครอยากได้อะไรก็ให้หยิบไป <laughs> ให้หยิบไปนะคะเดี๋ยวขอจัดสรรปันส่วนซะก่อนนะคะยังมีเยอะแม้กระทั่ง เขาเรียกอะไรอ่ะ สายยืดนะคะเมื่อก่อนเราทำเฟสชิลนะคะ ทำทีนี้มันใช้ไม่หมดเหลือสองม้วนใหญ่ๆเลยค่ะเขาเอาไปทำยืดใส่กางเกงนะคะกางเกงยืดนะคะมันเป็นผ้ายืดแบบดีด้วยเราก็คงไปตัดเป็นลักษณะว่า2เม็ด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 แล้วก็ไปวางที่ตลาดนัดอาจจะ2หรือ3เม็ดนะคะจะได้เยอะเลยค่ะใครอยากได้ก็หยิบไปหยิบไปนะคะตลาดนัดอยู่ใกล้บ้านก็คิดว่าจะทำแบบนี้ในช่วงปีใหม่นะคะก็คง <laughs> จะได้ออกไปหมดสักที
ค่ะ เป็นกิจกรรมที่จะเป็นประโยชน์ต่อไปนะคะ มีพี่น้องเราพี่จุกนะคะ พี่จุกสุรีนาเนี่ย พี่จุกก็เพิ่งเกษียณมานะคะ พี่จุกเกษียณเนี่ยเป็นน้องใหม่นะคะ เพิ่งเกษียณมาบอกว่ายังไม่ได้แกะเลยก็เยอะอยู่นะคะ ค่ะ ก็คงเจอสถานการณ์เดียวกันนะคะ เชิญคุณป้อมค่ะ
ผมก็ เห็นของอาสวนีนะครับ ว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ย ตอนที่ตอนเสพเข้ามาเนี่ยเราไม่เห็นเลยนั่นเราคิดว่านั่นคือความเจริญที่ผมบอกกล่าวไว้แต่เบื้องต้นๆนั้นนะครับว่า ไอการออกมาอุ้ยนี่ก็อยากได้นี่ก็อยากได้นะมันการเสพที่เราไม่รู้นะครับ พอเราจะพัดภาคแต่ตอนนี้เรามาปฏิบัติธรรมเรารู้จักแล้วว่าสิ่งที่มันเป็นทุกข์มันเหนื่อยมันหนักเราลองมองย้อนกลับไปดูอย่างพี่เฉินก็เหลี่ยมมุมหนึ่งที่เราต้องพากจากสิ่งที่เราต้องรักเนาะ แต่ตอนที่เราอยากเสพที่เราต้องรักสิ โอ้โหหาตังค์ถ้าเป็นแทบตายก็ซื้อพวกนี้อะไรก็เป็นประโยชน์หมดอะไรก็ดีหมดอะไรก็ชอบอันนี้ก็สวยอันนี้ก็เอามาทุกอย่างเลย เราก็เสียเวลาแล้วก็ไปกักตุนไว้เยอะๆแล้วก็ใช้น้อยหนึ่งพอเรารู้ความจริงว่าโอ้โหถ้ามาก่อนนี้เราย้อนอดีตไปเราคงไม่เหนื่อย ไม่ต้องไป คุ้มเขาเรียกว่าไปเสพในสิ่งที่มันเป็นของฟุ่มเฟือยหรือไม่จำเป็นหรือมีของจำเป็นที่มันเกินความจริงที่เราใช้มากเกินไป มันจะเป็นความผาสุกและเป็นบุญกุศลสูงสุดเลยเพราะว่า เราได้ใช้คนอื่นก็ได้ใช้แต่เราได้ใช้เนี่ยป่านนี้ตัวยางยืดที่อาสาวนียังอยู่ทั้งสองม้วนน่ะถ้าป่านนี้เอาไปตรงนั้นป่านนี้ได้กุศลมากมายแล้วเห็นไหมครับว่าความเจริญของเราเนี่ยมันผิดกับความเจริญของทางที่เราเคยอยู่ มันผิดกันเลยเราจะเห็นความต่างและจะมั่นใจในความศรัทธานั้นนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เราก็ผมเข้าใจอาสาวนีว่าพอเราจบจาก เกษียณราชการมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วเรามาปฏิบัติอย่างเงี้ยเราพึ่งตนเราการที่พึ่งตนได้คือเรารู้จักกินน้อยใช้น้อยเป็น แล้วรู้แล้วอะไรควรใช้อะไรไม่ควรใช้นะครับนี่ก็คือการสละที่เราสละวัตถุแต่สละจริงๆคือสละความตนีครับยินปราศจากความตนีและเราก็ยินดีในการสละทั้งภายนอกและภายในนะครับ ยิ่งรู้เลยว่าอ๋อนี่แหละคือการพึ่งตนละที่เหลือก็ช่วยเหลือคนได้พ้นทุกข์ใครจำเป็นต้องใช้ก็ใช้ใครไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไม่ใช้แต่เราเต็มใจสละนะครับมันก็จะเป็นประโยชน์สูงสุดกับคนที่เป็นประโยชน์ แต่เราไม่ได้เอามากักตุนมันก็กลายเป็นบาปสำหรับตัวเรานะครับนี่คือความเจริญของ หลักของพุทธศาสนาที่พึ่งตนแล้วช่วยเหลือคนให้พ้นทุกข์ครับก็ เป็นกำลังใจให้อาสวนีสละต่อไปนะครับ
<laughs>
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นสิ่งที่ พอป้อมพูดถึงคือส่วนหนึ่งที่ว่าเราไปสรรหามาใช่ไหมพอเราไปเจอแล้วเรา เก็บมาเพราะเรามีความอยากได้ในตอนนั้นคิดว่าจะได้ประโยชน์เนี่ยหนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งกรณีหนึ่งก็คือตอนนี้พี่สวนีจะได้ของที่ ตอนเกษียณมีคนมามอบของขวัญให้นะคะ ก็เลยคิดต่อไปถึงว่า เวลาจะไปคิดถึงใจเรานะใจเราที่ไปซื้อของขวัญให้ใครอะค่ะ เมื่อก่อนเวลามีงานเกษียณนี่เราก็จะต้องไปมอบให้บางทีท่านเกษียณทีหนึ่ง5ท่าน10ท่านอย่างนี้นะคะ ที่ บางทีหน่วยงานเรานี่แหละต้องไปจัดสรรมาให้ท่านนั้นท่านนี้นะเท่านั้นเท่านี้แบบว่าไปมอบในเวทีอะค่ะ แล้วก็นึกถึงตอนที่เราไปซื้อว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ เราก็ไม่รู้ว่าท่านต้องการใช้หรือเปล่าข้อหนึ่งแล้วก็ข้อที่สองของส่วนใหญ่นี่ลักษณะของขวัญอ่ะมันไม่ใช่ของที่จำเป็นปัจจุบันนะคะมันไม่ใช่ของจำเป็นแบบนั้น บางทีเราคือมันต้องเป็นรูปร่างเป็นของขวัญใช่ไหมคะ รูปร่างลักษณะของมันเช่นกรอบรูปมีรูปภาพเช่น อะไรถ้าเป็นหมอนนะถ้าเป็นหมอนก็หมอนสามเหลี่ยมนะอีสานเราจะไปซื้อหมอนสามเหลี่ยมไปให้กัน ยกไปชิ้นใหญ่ดีนะคะมอบไปให้ท่านก็ได้ ยกกลับบ้านไป บางทีเราก็ไปซื้ออะไรที่แบบ เรารู้ว่าเวลามันใส่ห่อมาแล้วมันจะสวยงามมันเป็นนี่คือเรียกว่าของขวัญ ซึ่ง ท่านก็อาจจะไม่ได้ใช้แบบที่พี่สวนีประสบอยู่ตอนนี้แหละตอนพอฟังนี่นึกถึงใจตัวเองนะคะตอนที่ไปหาซื้อของขวัญมันต้องดูบางทีดูว่าราคาด้วยนะ ดูราคาว่าท่านนี้ถ้าเป็นของชิ้นนี้ราคามันก็ไม่พอดีนะต้องเป็น แพงขึ้นไปถึงจะเหมาะกับท่านนี้อย่างเงี้ยบางทีก็อันที่แพงที่จะได้คืออะไรคือผ้าชิ้น ผ้าชิ้นที่ชิ้นละ1,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยเหมาะกับท่านนี้ พอเอาไปมันก็จะไปเป็นภาระท่านต่อนะคะท่านไม่ได้ไปตัดอะไรอ่ะท่านจะไม่ได้ต้องการที่จะไปตัดเป็นเสื้อผ้า
เป็นภาระมากค่ะ
ตอนนี้นึกถึงว่าเราก็เคยทำวิบากนั้นมาค่ะ
ใช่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 ตอนนี้มีความคิดว่าไม่อยากซื้ออะไรให้ใครเลยค่ะไม่รู้จะทำยังไง <chuckles> เป็นภาระมากค่ะกว่าจะเอาออกหมดไม่รู้จะทำยังไงอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เองเติมนิดนึงค่ะเองเติมวิธีการจัดสรรคือโจทย์เฉงก็คือคล้ายพี่เสาค่ะก็คือพอตอนนี้เรามีของเยอะจริงแต่เราให้เนี่ยเราก็อยากให้คนที่ได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นแล้วก็ไม่ส่ง
เออ ค่ะ
ใช่
เสริมความโลภของเขา ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็เลยต้องจัดสรรเป็นกองกองเลยนะว่ากองนี้จะไปบริจาคที่ไหนหนังสือควรจะไปที่ไหนหนังสือจะไปง่ายหน่อยเพราะว่าจะมีศูนย์ที่เขากระจายต่ออยู่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่
ตัวนั้นก็จะไปง่ายแต่พอเป็นหนังสือธรรมะเอ้า
ค่ะ
เรื่องเสื้อผ้าเนี่ยเราก็มองแล้ว ไปอโศกน่าจะ work อันนั้นเราก็จะไปอโศกเพราะฉะนั้นส่วนนั้นเรารู้แล้ว และไอ้การที่ไปเป็นกองกองเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่ได้พิจารณาใช่ไหมเราก็รู้สึกเฮ้ยเราไม่ได้ประโยชน์อ่ะเราก็จะหยิบมาทีละชิ้นแล้วพิจารณาเนี่ยแหละค่ะแล้วมันเลยทำให้เห็นว่าไอ้รอบแรกๆอ่ะไอ้ของที่เราซื้อเองของที่เราอยากได้ในอดีตอ่ะมันไปง่ายสำหรับตัวเองนะมันไปง่ายๆเพราะว่ามันจบกระบวนการอยากได้ตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว
นะ <chuckles>
คือส่วนใหญ่ของที่เราซื้อเนี่ย มันจะมีความอยากก่อนที่จะได้ของ พอถึงได้ของมาปุ๊บเนี่ย มันสมอยากแล้ว
จบละ
มันจบ <laughs> นะคะ มันเลยออกค่อนข้างง่ายได้ไหมแต่เราจะได้เห็นมุมของความฟุ้งเฟ้อต่างๆ แต่ไออดีตต่างๆเนี่ยหลากหลายมุมเนี่ย เพราะฉะนั้น กระบวนการในการที่หยิบแต่ละชิ้นก่อนที่จะไปบริจาคเนี่ย มันพอจะได้อะไรบางอย่างนะสำหรับตัวเองนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยเฉงไม่ได้ไปจัดสรรเอง เฉงก็มองว่าอ๋อองค์กรเนี้ยเขาเด่นเรื่องจัดสรรเรื่องอะไร บางอย่างที่ทางอโศกเขาก็ไม่รับอะนะ เราก็รู้ แต่เราก็ไม่โอ้ ถ้าจะเอาไปเป็นแค่กระดาษย่อยอย่างเงี้ยนะ เราไปบริจาคที่อื่นที่มีคุณค่ากว่า เราก็จะเลือกไปที่อื่นนะ เราก็ไม่ได้ไปจุดเดียวนะคะ ตอนนั้นเราก็ยังมีเหลี่ยมมุมที่แบบ ยังรู้สึกว่าอยากให้ของของเรา เราซื้อมาตั้งขนาดนี้ โอ้พี่สาวแล้วยิ่งกว่านั้นนะ กระบวนการที่สำคัญเลยอะหนูว่าเสื้อผ้าส่วนใหญ่เนี่ยบริจาคให้กับทางสันติอโศก เพราะเรารู้ว่าท่านนำไปทำต่อที่มีคุณค่านะคะ ทั้งในส่วนที่แต่ตอนที่หนูไปบริจาคก็ไปบริจาคข้างหลังไปปุ๊บเนี่ยบางอันเป็นกระเป๋าเดินทางสวยๆเนี่ย ปรากฏว่ามีคนมารับต่อเอาออกไปเลย เราก็รู้สึกโอ้โหถ้าในนั้นน่ะได้เปิดนะ จริงๆในนั้นมูลค่าเยอะกว่ากระเป๋าตั้งเยอะ แต่แบบขายแบบถูกไปแล้วก็โอเคมันเป็นการจัดสรรอย่างนั้น แต่ใจเราเนี่ยใจเรารู้สึก เห็นความเสียดายว่าโอ้ทำไมมันน่าจะมีคุณค่ากว่านั้นเนี่ย ถ้าท่านเปิดออกมานะแล้วหยิบชิ้นออกมายังมีคิดอีกนะ อันนั้นส่วนหนึ่งนะที่แบบโอ้โหกระทบจิตใจต้องไปนั่งล้าง ยิ่งกว่านั้นเนี่ย บางชิ้นเนี่ยมันออกไปอยู่หน้าข้างหน้าที่วางชิ้นแล้วอยู่กองละ100 บาท แล้วก็มองโอ้โหอันเนี้ยเสื้อตัวเนี้ย 2,000 ไม่ได้ใส่ด้วย
<laughs>
ลีลาอีกนะคะ นั่นคือให้แล้วจริงๆเนี่ยมันต้องจบแค่นั้นใช่ไหมคะ แต่ด้วยความที่เราหวังอ่ะ มันหลากหลายลีลามาก เพราะฉะนั้นก็จริงๆอะค่ะ ก็จะบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาหนึ่งเลยนะคะ ในการที่จะสละ หลายๆอย่างค่ะ มันไม่ใช่แค่สละสมบัติหรอกค่ะ <laughs> ไม่ใช่สมบัติข้างนอก
ใช่ใช่ใช่
ให้ผมขอ
ต้องไปตามดูผลนะตอนให้เนี่ย
งั้น
จะเห็นเยอะเลยหลากหลายลีลา
รู้สึกเป็นภาระมากเลยนะเป็นภาระมาก
ค่ะเราได้สละกิเลสหลายตัวแล้วจะได้เห็นกิเลสหลายตัวแล้วก็จะได้สละกิเลสหลายตัวเดี๋ยวพี่สาวนีมาเล่าให้ฟังโอกาสต่อไปนะคะ
เริ่มสนุกแล้วผมขอเริ่มนิดนึง ผมเริ่มมองเห็นแล้วว่าลาภยศสรรเสริญของโลกธรรมนะครับมันทำความให้วุ่นวายทั้งกับผู้ให้และผู้รับแล้วนะครับอันนี้ พระเจ้าตรัสไว้ว่ามันไม่เพียงพอแต่การลดกิเลสอะไรได้เลยนะครับเมื่อก่อนผมก็เป็นนะครับจะไปให้อะไรคน ไม่ให้เขาน่าเกลียดไม่ได้เต็มใจให้เลยนะ ไม่ให้ก็น่าเกลียดไม่ให้ไม่ได้เดี๋ยวมันต้องอาศัยกันน่ะไม่ให้พอไปถึงเอาเลยครับมาเต็มใจอย่างดีเลยคุณเจ้าถึงมิน่าทำไมตั้งศีลข้อ2ว่าต้องยินดีแต่ของที่เขารับเต็มใจแต่ของที่เขาให้เนี่ย จริงๆแล้วบางทีเขาให้ยื่นจะตาเลยนะหน้าตาแจ่มใสใจ ไม่น่าเกลียดเลยมีกันคงในใจด้วยนะว่ามันชังอ่ะ มันชังแต่มือให้นะครับคนที่รับก็มาเฮ้ยเขายืดเขาเซินยอเรานะก็หลงไปอีก มันมีแต่ชอบรักอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ คนรับก็รับด้วยความสุขใจเพราะได้วัตถุนะครับแต่ไม่ได้รู้ว่าใจมันมีอย่างนั้นอยู่นะครับมันก็เลยกลายเป็นรู้สึกว่าเฮ้ยโลกธรรมเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะว่ามันเป็นอันตรายต่อสุขในปัจจุบันจริงๆแล้วล่ะเพราะว่าคนรับพอให้ของไปน้อยก็มีว่า ให้มาแค่นี้เหรอเรามีตำแหน่งมันก็จะเป็นอีกอย่างเนี่ยมุมหนึ่งนะครับผมเป็นผู้ให้เมื่อก่อนเนี่ยให้แบบไม่เต็มใจแต่เดี๋ยวนี้เป็นผู้ให้ที่เต็มใจและอาสาวนีก็คงเป็นเช่นนั้นเหมือนกันเรามาฝึกเป็นผู้ให้ที่เต็มใจดีกว่า <laughs> ประมาณ นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณพี่สาวนีค่ะ เป็นกรณีศึกษาให้เราวิเคราะห์ได้ค่ะเห็นกิเลสของแต่ละคนที่มาร่วมแชร์ด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับท่านต่อไปนะคะ จากภาคใต้ค่ะ เชิญพี่โสภาค่ะ พี่โส